สวัสดีค่ะทุกคนคะเจอกับผู้ชมอีกแล้วนะคะ ช่อง Thai BTEC Sports วันนี้นะคะ เราพาทุกคนไปดูการแข่งขันฟุตบอลแบบติดขอบสนามเลยค่ะ ที่สนามเวมบลีย์นี่คือการแข่งขันนัดแรกของฤดูกาล 2024-2025 นะคะ ในศึก Community Shield ค่ะ เป็นการพบกันระหว่างทีม Manchester United และทีม Manchester City นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศการแข่งขันในวันนี้นะคะ อยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับประวัติของการแข่งขัน Community Shield กันสักเล็กน้อยค่ะ การแข่งขัน Community Shield นะคะ มีชื่อเต็มๆว่า The Football Association Community Shield ค่ะ โดยที่มีต้นกำเนิดในปี 1908 นะคะ หรือเมื่อ 116 ปีก่อน ภายใต้ชื่อของ The Sheriff of London Charity Shield ค่ะ ซึ่งการแข่งขันในระยะแรกนะคะ เป็นการพบกันระหว่างผู้ชนะนะคะของทีมที่เป็น professional แล้วก็พบกันกับผู้ชนะของทีมมือสมัครเล่นนั่นเองค่ะ ในการแข่งขันครั้งแรกนะคะ จัดที่สนาม Stamford Bridge ค่ะ เป็นการพบกันระหว่างทีม Manchester United ซึ่งเป็นแชมป์ Division 1 นะคะ พบกับทีม Queen's Park Rangers ซึ่งเป็นแชมป์จาก The Southern League Championship ค่ะ โดยในนัดนั้นนะคะ Manchester United ก็สามารถเก็บชัยชนะ แล้วก็คว้ารางวัล Community Shield เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ ต่อมาในปี 1921 นะคะ การแข่งขันจึงได้เปลี่ยนจากการพบกันระหว่างทีมมืออาชีพกับมือสมัครเล่น มาเป็นแชมป์ของฟุตบอลลีกนะคะ เจอกับแชมป์ของ FA Cup ตั้งแต่นั้นมาค่ะ จากชื่อเดิมนะคะ ก็ได้ถูกเปลี่ยนมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็น Charity Shield นะคะ ซึ่งชื่อนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์จะถูกใช้เพื่อการกุศลค่ะ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อให้กลายเป็น Community Shield ค่ะ สถิติครองแชมป์ Community Shield สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 21 ครั้งเป็นของทีม Manchester United นั่นเองค่ะ รองลงมาก็จะเป็นทีม Arsenal นะคะ ทั้งหมด 16 ครั้ง แล้วก็ต่อด้วย Liverpool ค่ะ 11 ครั้ง ถัดมานะคะ ในอันดับที่ 4 จะเป็น Everton ทั้งหมด 9 ครั้งค่ะ ส่วนในอันดับที่ 7 นะคะ ก็คือทีม Tottenham Hotspur นะคะ ซึ่งตอนนี้ครองแชมป์ร่วมกันกับ Man City อยู่ที่ 7 ครั้งค่ะ ในปี 2002 นะคะ มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นก็คือมีการเปลี่ยนชื่อค่ะ จาก Charity Shield มาเป็น Community Shield เนื่องจากว่าองค์กรที่มีชื่อว่า Charity Commission นะคะ ก็คือองค์กรที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการกุศลในประเทศอังกฤษค่ะ ตรวจสอบพบว่า สมาคมฟุตบอลของอังกฤษนะคะ หรือว่า FA เนี่ยไม่มีความโปร่งใสในการที่จะระบุว่ารายได้ที่ได้จากการขายตั๋วนะคะของ Charity Shield เนี่ยถูกนำไปใช้เพื่อการกุศลจริงหรือเปล่านะคะ ก็เลยถูกถอดค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจาก Charity Shield มาเป็น Community Shield ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งทีมแรกนะคะที่ได้ครองแชมป์ในนาม Community Shield ในปี 2002 ก็คือทีม Arsenal นั่นเองค่ะ ส่วนลักษณะของถ้วยรางวัลของการแข่งขันนี้นะคะ จะไม่ใช่เป็นถ้วยหรือว่า trophy ค่ะ แต่เป็นรูปลักษณ์แบบ shield หรือว่าโล่นั่นเองนะคะ ซึ่งเปรียบได้กับสมัยก่อนเวลาที่อัศวินเขาไปรบชนะมาก็จะได้รับพระราชทานโล่จากกษัตริย์นั่นเองค่ะ ส่วนในการแข่งขันของปีนี้นะคะ จะเป็นการแข่งขันในครั้งที่ 102 ของ FA Community Shield ค่ะ เป็นการพบกันระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้นะคะ เป็นดาร์บี้แมตช์ของแมนเชสเตอร์ที่ถูกจัดขึ้นที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบรรยากาศนะคะเต็มไปด้วยความครึกครื้นนะคะ แล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยกันอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการจลาจลไปทั่วทั้งอังกฤษค่ะ ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่นะคะ เขาเพิ่มความระมัดระวังขึ้นอีกเท่าตัวเลยทีเดียว สำหรับการเตรียมตัวที่จะมาชมภายในสนามเวมบลีย์วันนี้นะคะ เขาได้มีอีเมลแจ้งไปให้ผู้ชมทุกคนที่ถือตั๋วนะคะ ต้องเตรียมตัวว่าห้ามเอากระเป๋าที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าไซส์ A4 ของกระดาษนะคะ เข้าไปในสนาม ห้ามถือไม้เซลฟี่หรือว่าขาตั้งกล้องเข้าไปนะคะ แล้วก็ขวดน้ำเนี่ยจะต้องเป็นขนาดที่ไม่เกิน 500 มิลลิลิตรค่ะ นอกจากนั้นเขาก็ไม่อนุญาตให้นำเข้าไปค่ะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ แม้กระทั่งการที่เราไปจองนะคะ ที่จอดรถค่ะ เขาก็จะถามด้วยว่าคุณซื้อตั๋วมาจากทีมไหนนะคะ ถ้าคุณซื้อมาจากทีมแมนยูคุณก็จะได้ไปจอดรถที่อาคารจอดรถของแฟนแมนยู แต่ถ้าคุณซื้อของแมนซิตี้คุณก็ต้องไปจอดของฝั่งทีมแฟนแมนซิตี้นั่นเองค่ะ แฟนบอลของทั้งสองทีมนะคะ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันละค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เดินทางไกลมาจากแมนเชสเตอร์นะคะ ก็มาแข่งกันถึงลอนดอนเนี่ย ซึ่งในปีนี้เขาพบกันมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนที่มีการแข่งขัน FA Cup นะคะ เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นนัดแรกของการเปิดฤดูกาล 2024-2025 ค่ะ แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ทั้งสองทีมก็มาเจอกันที่สนามเวมบลีย์นี้อีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าตึกที่อยู่รายล้อมสนามเวมบลีย์นี่คืออะไรใช่ไหมคะ คำตอบก็คือเป็นอาคารที่พักอาศัยนั่นเองค่ะ เป็นประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถที่จะมาอยู่อาศัยในบริเวณนี้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนบอลก็สามารถที่จะมาอยู่ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเหลืออีกประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ก็จะ kick off แล้วนะคะ แต่ก็แฟนบอลเนี่ยก็เริ่มจะทยอยกันมาจากบริเวณร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าด้านล่างนะคะ ซึ่งก็เราก็มายืนดูว่ารอบๆของบริเวณสนามเวมบลีย์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แฟนบอลเนี่ยนะคะก็พร้อมมากๆเลยแต่ละคนเขาก็เตรียมตัวมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์การเชียร์ใดๆนะคะ ถ้ามีไม่ครบเนี่ยมาหาซื้อเอาแถวนี้ก็ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมสำหรับแฟนบอลของแต่ละทีมด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยครูชมซื้อตั๋วของทีมแมนซิตี้นะคะ มานั่งฝั่งแมนซิตี้ก็เลยทำให้ได้เห็นว่ากิจกรรมของแฟนบอลฝั่งแมนซิตี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะซื้ออาหารที่เป็นอาหาร take away จากร้านข้างล่างเราสามารถที่จะมาซื้อตาม food truck แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเชียร์ผ้าพันคอหมวกเสื้อต่างๆ ก็มาหาซื้อบริเวณนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลา Kick Off นะคะ ถ้าเรามีตั๋วเราก็สามารถที่จะเดินผ่านประตูตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ ซึ่งเขาจะใช้ตั๋วเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นดิจิตอล ซึ่งสามารถที่จะเซฟไว้ในโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะพิมพ์ออกมาก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อผ่านประตู Security เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเดินขึ้นไปนะคะ ตามทางที่เขาบอกว่าจะต้องเดินขึ้นไปที่ชั้นไหนนะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมตัวค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปนั่งในอัฒจันทร์ด้านในค่ะ รายละเอียดของที่นั่งแล้วก็ประตูทางเข้านะคะ ก็จะเขียนไว้ชัดเจนในตั๋วที่เราได้มาค่ะ ก่อนที่จะมาถึงสนามเนี่ยควรที่จะเช็คดูให้ดีว่าประตูทางเข้านะคะ อยู่ที่โซนอะไรนะคะ แล้วเมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยจะต้องเดินไปที่ประตูไหน แล้วก็นั่งอยู่ที่หมายเลขอะไรนะคะ เพราะว่าสนามเวมบลีย์นี่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็คนดูเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อความไม่สับสนค่ะ แล้วก็ง่ายต่อการที่จะเดินทางก็ควรที่จะเข้าใจข้อมูลเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบไปดูคอนเสิร์ตนะคะ หรือว่าไปดูกิจกรรมอะไรที่เขาจัดในลักษณะแบบนี้เนี่ย คงจะทราบกันดีว่าการที่เราจะจัดอีเวนต์ขึ้นมาสักอันนึงเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ มันจะไม่ได้สามารถผ่านไปได้ด้วยการแค่มีนักฟุตบอลหรือว่ามีศิลปินนะคะ ขึ้นมาจัดกิจกรรมเท่านั้น แต่ว่าบุคคลที่รายล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น organizer นะคะ คนจัดสนาม คนดูแลแสงสีเสียงนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกนะคะ ดูแลความปลอดภัย แล้วก็คนที่เขาขายอาหารเหล่านี้เนี่ย รวมถึงทั้งคนที่ทำหน้าที่ทำนุบำรุงสถานที่เนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยในการที่เราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับกีฬานะคะ หรือว่าอะไรก็ตามซึ่งเกี่ยวข้องกับ Entertainment เนี่ย บุคคลที่อยู่ในภาคส่วนเหล่านี้เนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งนี่ก็คืออีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะคะ ที่ครูชมอยากจะพาทุกคนไปชมสนามฟุตบอลในแต่ละครั้งด้วยกันเนี่ยให้เห็นว่าองค์ประกอบนะคะของการทำธุรกิจฟุตบอลไม่ได้โฟกัสอยู่แค่นักฟุตบอลคนเดียวเท่านั้นนะคะ แต่โฟกัสในหลาย ๆ ภาคส่วนเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าในอนาคตประเทศไทยของเรานะคะ สามารถที่จะจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ก็คือมีการแข่งขันฟุตบอล แล้วก็ทำให้เป็นธุรกิจได้นะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องดีเนาะเพราะว่าเราเองก็ชอบกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการสนับสนุนนะคะ ให้ได้มีการท่องเที่ยวในเชิงกีฬามากขึ้นด้วยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ ที่ครูชมพามาเที่ยวที่ stadium tour ของเวมบลีย์เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนๆได้นะคะ ซึ่งครูชมทำไว้โดยละเอียดเลย แต่ว่าข้อมูลโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งอาจจะเอามาเล่าคร่าวๆ ก็คือสนามเวมบลีย์เนี่ยใหญ่เป็นอันดับที่ 1 ของอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นอันดับที่ 2 ของยุโรปค่ะ รองจากแคมป์นูของบาร์เซโลนานั่นเองนะคะ ความจุของคนดูในสนามนี้อยู่ที่ 90,000 ที่นั่งค่ะ แบบที่นั่งนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะคะ จะเป็นโซนสำหรับยืนได้ค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือลำโพงค่ะ เสียงที่ดังก้องไปทั่วทั้งสนามเนี่ยนะคะ ก็จะมาจากเครื่องเสียงตัวนี้นั่นเองค่ะ หน้าตาเหมือนเก้าอี้เลยเนาะเอาละค่ะ ได้เวลานักเตะเขาเริ่มทยอยกันเข้ามาในสนามแล้วนะคะ ทีมแรกที่มาถึงก็คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ แฟนบอลก็เริ่มทยอยกันมาจับจองที่นั่งภายในสนามค่ะ ตามแล้วแต่ฝั่งใครฝั่งมันนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีที่คั่นนะคะ ระหว่าง 2 ทีม เพื่อที่จะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งหนึ่งเป็นของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอีกฝั่งหนึ่งเป็นของทีมแมนซิตี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีมาสคอตค่ะ ตัวนี้ก็คือพี่มูนเชสเตอร์แล้วก็มูนบีมนะคะ มาเป็นกองเชียร์นะคะ ให้กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ แน่นอนว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องมีพี่เฟร็ดเดอะเรดนะคะ ปีศาจแดงซึ่งจะเป็นมาสคอตของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาให้กำลังใจกันด้วยค่ะ ตามมาด้วยการมาถึงของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะนำทัพมาด้วยผู้จัดการทีมค่ะเป๊ปกวาร์ดิโอลานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยทัพนักเตะที่จะลงสนามในวันนี้ค่ะ ใครที่อยากจะมาชมนะคะการแข่งขันแล้วก็ยังได้ทัวร์สนามด้วยเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อบริการพิเศษนะคะแบบ stadium tour ในวันที่มี match day นะคะที่สนามเวมบลีย์เขาก็มีขายนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะพิเศษไม่ใช่แค่แบบทัวร์สนามธรรมดาทั่วไป อยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ไปเช็คดูได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์ของเวมบลีย์ค่ะ ก่อนการแข่งขันนะคะ นักเตะเขาก็ลงมาวอร์มในสนามค่ะ เริ่มจากการซ้อมของประตูของทั้ง2ทีมนะคะ ต่อด้วยการซ้อมของผู้เล่นนะคะ ของทั้ง2ทีมก็ลงมาวอร์มในสนามค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีแล้วก็เป็นมารยาทนะคะ ของผู้ชมที่จะต้องตบมือต้อนรับนะคะ นักเตะทั้ง2ทีมที่ลงมาฝึกซ้อมนะคะ ก่อนการแข่งขันค่ะ เวลาที่พาเด็กๆมาดูการแข่งขันสดๆนะคะ ริมสนามแบบนี้เนี่ยครูชมก็มักจะได้ยินนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่พาเด็กๆมาเนี่ยให้ดูว่าพี่ๆนักฟุตบอลแต่ละคนเนี่ยนะคะ เขามีลีลาการซ้อมอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยดูไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจค่ะ เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยหากเขาอยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพเนี่ยเขาก็จะได้พัฒนาฝีมือนะคะ ให้โดยที่มีพี่ๆเหล่านี้เป็นตัวอย่างนั่นเองค่ะ เสียงเชียร์ของแฟนบอลเริ่มดังขึ้นแล้วค่ะ แสดงว่าใกล้จะถึงเวลาแข่งขันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยใครที่อยากจะเข้าห้องน้ำอยากจะไปซื้ออะไรก็รีบเตรียมตัวได้เลยค่ะ เพราะว่าอีกไม่นานก็จะถึงเวลาคิกออฟแล้วค่ะ ก่อนจะเริ่มการแข่งขันนะคะ ก็จะมีพิธีเปิดสั้นๆค่ะ โดยมีการเชิญธงนะคะ จากทหารทั้ง3เหล่าทัพของอังกฤษค่ะ เป็นผู้ที่เชิญธงสัญลักษณ์ของแต่ละทีมนะคะ ขึ้นมาชูในสนามค่ะ เพื่อที่จะเป็นการให้เกียรตินะคะ ของทั้ง2ทีม ซึ่งถือว่าเป็นแชมป์ของทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ FA คัพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะคะ เราก็จะต้องปรบมือเพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วก็เป็นการให้เกียรติของทั้ง2ทีมด้วยค่ะ ได้เวลาที่นักกีฬาทั้ง2ทีมนะคะ จะเดินออกมาสู่สนามผ่านทาง Players Tunnel กันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเสียงปรบมือต้อนรับก็ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งสเตเดียมเลยค่ะ นอกจากมีผู้เล่นแล้วนะคะ ก็ยังมีคณะกรรมการด้วยนะคะ ซึ่งจะถือธงเดินนำหน้ามาเลยค่ะ ซึ่งกรรมการนะคะ ก็จะได้รับการประกาศชื่อก่อนที่จะได้รับการประกาศชื่อของนักเตะของทั้ง2ทีมค่ะ เป็นการให้เกียรติกรรมการค่ะ เป็นประเพณีปฏิบัตินะคะ ก่อนการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยก็จะต้องมีการร้องเพลงชาติค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะได้ยินเพลง God Save the King ซึ่งเป็นเพลงชาติประจำของสหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะ ช่วงพักครึ่งของการแข่งขันนะคะ เป็นช่วงเวลาของการออกไปเข้าห้องน้ำซื้อขนมซื้ออาหารเข้ามานั่งดูได้ค่ะ แต่ว่าใครที่ขี้เกียจเดินไปนะคะ ก็นั่งอยู่ในสนามแล้วก็นั่งดูนะคะ คนเขาร้องเพลงเชียร์กันก็สนุกไปอีกแบบนึงค่ะ วันนี้ครูชมก็อยากเก็บบรรยากาศโดยรวมมาฝากนะคะ ก็จะไม่บรรยายอะไรมาก เดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยดีกว่าค่ะ คนที่ได้ชมการแข่งขันในนัดนี้ก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าในครึ่งหลังแมนยูเนี่ยยิงประตูออกนำไปได้ก่อน1ประตูต่อ0นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะคะแมนซิตี้ก็สามารถที่จะตีเสมอได้ค่ะเป็น1ประตูต่อ1ทำให้จบการแข่งขัน 90 นาทีนะคะ จะต้องมาตัดสินกันที่ลูกโทษนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนที่ได้ดูแล้วก็คงจะจำได้ว่าการยิงลูกโทษนะคะ สกอร์แพ้ชนะเป็นอย่างไรค่ะ ก็ขอไม่อธิบายมากไปดูกันเองเลยดีกว่านะคะ จบการแข่งขันวันนี้นะคะ ด้วยชัยชนะของแมนซิตี้ค่ะ จากการดวลลูกโทษนั่นเองนะคะ ก็ทำให้แชมป์คอมมิวนิตี้ชีลด์ประจำฤดูกาล 2024-2025 นะคะ เป็นของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ แม้ว่าในวันนี้นะคะจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ค่ะ แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนนะคะก็ขึ้นมาแสดงความเคารพนะคะ แล้วก็แสดงสปิริตโดยการขึ้นมาจับมือนะคะ แล้วก็แสดงความขอบคุณกับคณะกรรมการ FA ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งนักกีฬาทุกคนนะคะจะต้องมีน้ำใจนักกีฬาค่ะ แม้ว่าจะแพ้นะคะ แต่ก็จะต้องยอมรับด้วยความเต็มใจค่ะ แล้วก็แสดงความยินดีให้กับทีมที่ชนะนั่นเองค่ะและแล้วก็ถึงเวลาของทีมผู้ชนะค่ะ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ขึ้นไปรับรางวัลในฐานะแชมป์คอมมิวนิตี้ชีลด์ประจำฤดูกาล 2024-2025 ถือว่าเก็บแชมป์แรกได้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยค่ะ นำทีมโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะ แล้วก็ลูกทีมของพวกเขาค่ะ ถือว่าเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างสวยงามค่ะ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยปิดฉากการแข่งขันในวันนี้ด้วยการครองแชมป์แรกนะคะของฤดูกาล 2024-2025 ค่ะ ปีนี้เนี่ยการแข่งขันจะเป็นยังไงนะคะ แน่นอนว่าแฟนบอลทุกคนก็คงตั้งตารอเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะ แล้วก็ครูชมก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปชมการแข่งขันแล้วก็ไปเยี่ยมสนามอย่างที่เคยนะคะ รวมถึงในปีนี้เนี่ยครูชมก็อาจจะมีซีรีส์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันในช่อง Thai BTEC Sports ด้วยนะคะ ส่งท้ายด้วยการพาไปดูนะคะ บรรยากาศหลังจากที่จบการแข่งขันนะคะ แฟนบอลของทั้งสองทีมเนี่ยก็ทยอยกันนะคะ เดินออกมาจากสนามค่ะทำให้เห็นภาพเหมือนกับที่เราเนี่ยเคยดูในทีวีใช่ไหมคะว่าเวลาคนเขามาดูฟุตบอลกันที่เวมบลีย์เนี่ยเยอะขนาดไหนนะคะ คิดดูก็แล้วกันว่าจุคนได้ 90,000 คนนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผู้ชมที่มาดูอยู่ในสนามทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 78,000 กว่าคนค่ะ โอ้โห ล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ คนเยอะขนาดนี้นะคะ ก็เลยจะต้องมีการรักษาความปลอดภัยกันอย่างเข้มงวดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวมถึงตำรวจม้าด้วยนะคะ ซึ่งในอังกฤษเนี่ยตำรวจม้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำรวจพิเศษที่ได้ฝึกฝนเพื่อการปราบจลาจลโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่โชคดีที่วันนี้นะคะ ไม่ได้มีการจลาจลอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลย แล้วก็เดินทางกลับกันอย่างสวัสดิภาพกันทุกๆคนเลยค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะคงจะชอบคลิปนี้ที่เรามาดูฟุตบอลนะคะ กันถึงสนามเวมบลีย์ลอนดอนกันเลยทีเดียวค่ะ ในคลิปต่อๆไปคุณผู้ชมจะพาไปดูสนามบอลที่ไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ แล้วก็ยังจะมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจอื่นๆนะคะ ทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และธุรกิจการกีฬามาฝากด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ